สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราอยู่กับลำโพงบลูทูธของทาง KitKat นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไปเห็นครั้งแรกมาเนี่ยตอน ที่เซเว่นที่บ้าน แต่ว่าเขามี 3 สีให้เลือกนี่แดงขาว แล้วก็นี่เลยสีมันต้องเป็นสีครีมครีมเนาะแล้วก็แดงแล้วก็แดงดำซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ดุจเห็นนะจะเหลือแดงดำซะเยอะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันไม่ค่อยสวยนะถ้าให้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราว่าสีขาวตัวเนี้ยน่าจะสวยที่สุด แล้วเราก็มาได้ที่นี่นะคะ ที่ต่างจังหวัด แต่ว่าราคา 339 จำได้ว่าตอนที่ซื้อแดงดำไม่ใช่ซื้อ ตอนที่เห็นมัน 299 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแพงกว่ากัน 40 บาท โอเค เราจะมาลองดูว่าเสียงเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้อะไรบ้าง ข้างบนคุณผู้ชมก็จะมีสโลแกนเขานั่นเอง have a break have a KitKat ก็คือคิดจะพักคิดถึง KitKat เนาะ ว้าว นี่ สำหรับวัสดุของเขาเนี่ย ก็เห็นชัดเจนว่าเป็นตัวของพลาสติกแหละเนาะด้านหลังนะ Bluetooth speaker นะก็จะมี output เลยลำโพงแบบ 3 วัตต์นะคะ แล้วก็มี driver 40 มิลนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมีอยู่ 800 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็มีตัวของ Input ใช้ไฟนะคะ 5 โวลต์ 1 แอมป์ Playing time Play time ก็คือเล่นได้ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 3 ชั่วโมงนั่นเอง ก็จะมีปุ่มบอกหมดเลยว่าทำอะไรได้บ้างนั่นเองเนาะ ด้านล่างนี่เขาทำตัวคล้ายๆกับตัว วางมาให้เนาะนี่พวกเรานี่เล่นดนตรีกันเนาะ ก็ ดูอินเลยทีเดียว on off นะคะเพิ่มแล้วก็มีช่องใส่ TF card ก็คือตัว micro SD card นั่นเอง โอเค อ่ะ เราจะมาเริ่มเปิดเขาก่อนเลยแล้วกัน เออเนอะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอา ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราลองนี้ แจ๊สหน่อย คือ ลำโพงเขามีตัวเดียว ไม่มี sub ไม่มี sub เสียงพอใช้ได้นะ ไม่ได้ถึงขนาดว่าเสียงดีขนาดนั้น แล้วเราก็ฟังเพลงแจ๊สไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็หยิบ KitKat ขึ้นมานะคุณผู้ชม มีอยู่2อันในนี้ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่ารับประทานนะ ใช้คำนี้รับประทานกัน คือมันไม่ได้แบบต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่ แต่ว่ามัน ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะเอาจริงคุณผู้ชมคนไหนที่แบบว่าอยากรู้วิธีใช้เนี่ยเขาก็มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำเนี่ยมาให้เหมือนกันนะ ตรงนี้เอาไว้ปรับระดับเสียงได้ ปรับระดับเสียงจากตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม ฟังนะ อันนี้คือดังสุดแล้ว ก็ เปลี่ยนเพลงเพลงก่อนเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้า หยุดเล่นเล่น เดี๋ยวลองเปิดเพลงแบบบ้าง มันเหมาะกับ ความเป็นคริสต์มาสมากๆขอลองฟังเพลงไทยดู
เหลืออยากบอกว่ารัก พูดไปจะคง
ประมาณนี้คือ
ไป ไม่ผิดอะไรเมื่อเธอต้องเลือกเขา
สำหรับพี่เป็นไงบ้างฮะตากล้องเสียง
ก็
รัก
พอใช้ได้แต่ว่า
รักยังไง
แห้งๆไปหน่อย
มันค่อนข้างจะแห้งๆเนาะ
ได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้อง
แต่ว่าอาจจะต้องบอกคุณผู้ชมกันว่าเราเพิ่งแกะออกมาคือเรายังไม่ได้แบบทำการเบิร์นตัวลำโพง น่าจะเสียงดีขึ้นอีกนิดหน่อย แต่โดยเนื้อของเขาเนี่ยมันจะออกแนวแบบเสียงแหลมๆหน่อย แหลมๆแบบแห้งๆหน่อยไม่ได้มีเพราะมันไม่มี sub ไม่มีเบสอะไรที่มันอาจจะออกมาแบบรู้สึกว่ามันนุ่มละมุนสักเท่าไหร่ เหมาะกับเพลงแบบแนวอะคูสติกอย่างเมื่อกี้เราเปิดแจ๊สดีเลยเปิดดีเลยเพราะเสียงมันค่อนข้างจะ
ครับ
ไม่ได้หนาเกินไปนะคะเปิดสบายๆ นะแล้วก็รับประทานKitKat กันไปแต่ใครที่อยากได้ลำโพงตัวนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven นะคะตัวนี้ Nestle จาก KitKat จริงๆว่าน่าดูว่ามันเป็นความน่ารักมากกว่าคือเอาไปวางบนโต๊ะที่ ดูมินิมอลหน่อยเนี่ยเขาก็สามารถเข้ากับโต๊ะได้เป็นอย่างดีเรื่องเสียงเนี่ยนดุจว่าค่อนข้างจะธรรมดานะคะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากขายดีไซน์มากกว่าแต่ว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่น่าซื้อมากๆอย่าลืมนะคุณผู้ชม have a break have a KitKat คิดจะพักคิดถึง KitKat นะคะลำโพงบลูทูธตัวนี้สีนี้นดุจได้มา339 บาทกิน KitKat สักหน่อยหนึ่งนะคะคุณผู้ชมโอเคนะเจอกันใหม่นะคะเทปหน้าละกันนดุจไปพักแล้วโดย KitKat นะคะไปแล้วบ๊ายบายจ้าอี